วันนี้ผมกับกามินก็ มาขายชาแตงโม จริงๆชาแตงโมเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนคงทราบอยู่แล้วนะว่าว่าคืออะไร หนึ่งซองใหญ่ หนึ่งซองใหญ่ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยข้างในอ่ะมีถึงสามสิบซองเล็ก กินได้ถึงสามสิบวันเลยนะครับถ้าใครเนี่ยที่รู้สึกว่า กินข้าวเยอะต่อวัน กินอาหารเยอะกินขนมเยอะ
เสียงเป็นไรอะคะ
แล้วรู้สึกว่าแบบ อยากพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วมันโฟลว์อ่ะเพื่อนๆก็กินวันละหนึ่งซองผสมกับน้ำเย็นได้เลยนะครับเพียงแค่หนึ่งซองก็เอาอยู่ นี่เลย <laughs> แต่งงานกับผมไหมครับเพลงแม่งเหมาะมากเลย
แต่งงานกับผมไหมครับ
แต่งงานกับผมไหมครับ
กิฟพูดอะไรนะคะ
เฮ้ ว้าว
Wow, many, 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 many.
โห
โรแมนติกอะ โรแมนติก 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 โรแมนติก
เจ๊
Mm, 수박 smell.
โรแมนติก
โรแมนติกมากเหมาะสุด
ของเขาดีจริงอ่ะ โรแมนติกสุดๆเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
ทำทำไม
จัสตินที่เกียจสาผมอ่ะ แม่งเหนียวไปหมดเลย
Charlie, Charlie, don't worry, don't worry. We together, we together my room. I, I washing, I washing.
จริง แชมพู
Yes, I can, I can. Shampoo, shampoo. Don't worry.
มีคนสั่งให้ปะล่ะ
ล่าม
แปลเลย
ไม่ผมเนี่ยไม่เคยอยากถามอะไรแล้วแปลเลย มันเรื่องจริงใช่ไหม
진짜인지
Yes. Yes. I can. You okay?
สระโชว์ไหม
พี่แน็กพี่แน็กเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อใส่เสื้อนี้เขามีเสื้อนี้ด้วย ออกมาออกมาออกมา
อะไรอะไรกู
<laughs> ทุกคน yes. Oh my gosh, he.
มีคำอะไรให้กามิน
Ah, yes, I want, I want we together go. But I know, I know, I know. I think, I think, Charlie. I don't know. I don't know. I don't know to come to tonight alone, alone time and Charlie together. I want Charlie together. Today one baby. <laughs>